เบิ่งจ้า หนูพุกใหญ่เนาะจ้าเฮากำลังจะหมกเฮาก็คลุกเครื่องคลุกหยังเรียบร้อยแล้วกำลังจะเตรียมมาหมกแล้วจ้า ซ้ำบักใหญ่เลยจ้ามึงแน่ หนูสองตัวเนาะจ้า เพิ่นถือบ่วงพ่อแม่เพิ่นกำลังจะหมกสู่กินจ้า หวานเลย
เอาลูก
สวัสดีจ้า
ผักชีใส่หรือ
สวัสดีสุขุสุขคนเนาะจ้า
จ้ะ
คลิปนี้จะพามาเบิ่งอันแม่เพิ่นหมกหนูใหญ่เนาะจ้า แม่เพิ่นกำลังเอาใบตองอยู่ พ่อไปใส่บ่วงมาเพิ่นได้หนูใหญ่อันสองตัวจ้าแม่เพิ่นเลยหมก เพิ่นก็คลุกเครื่องคลุกหยังเรียบร้อยเนาะจ้า ถาแต่หมกอย่างเดียว หมกใส่ปีกล้วยใส่ผักซีลาวเนาะจ้า แม่เพิ่นกำลังจะเอาตอง กำลังจะ เอามาหมก จ้า เป็นจังใดหน้าตา ขนาดยังไม่สุกสีสัน จ้า สองตัวบักใหญ่ได้เต็มซ้ำใหญ่ๆเลยนี่ คุณจ้า ซ้ำมันใบนี่บ่แม่นซ้ำน้อยๆเนาะจ้าคุณนะ ซ้ำใหญ่คัก จ้าแม่เราอัน หมก กำลังสิหมกแล้วจ้า ตักไว้แล้ว ก็ห่อจ้าบัดนี้ อืมหมกแรก หมกใหญ่ๆเลยจ้า หมกที่สองมาเนี่ย จ้าหมกสอง อืม สามหมกแล้ว ไม่ได้หมกขายด้วยจ้าหมกกิน หมกกินเอง บ่เน้นสวยเน้นงามจ้า
อืมอร่อยแซ่บนัว
เน้นเน้นความอร่อยความแซ่บแล้วจ้า อืมหมกที่สี่ ได้สี่หมกแล้วจ้านี่ มาเบิ่งหนูเฮายังเหลือเป็นเหลือหลายจ้าได้สี่หมกแล้วยังหลายอยู่นี่ มาเบิ่งแล้วจ้าว่าสิได้กันจักหมก หมกที่ห้าจ้า อืม โอ้ย หนูตัวนี้ตัวใหญ่คักเด้อจ้านี่หนูสองตัวนี้ แม่เพิ่นก็ตักตักไว้แล้วก็จังห่ออัน เลยเนาะจ้ามันจัง มันจังง่าย อืมห้าหมกแล้ว หมกที่หกจ้าบัดนี้ อืม หกหมกแล้ว ป้าสิบ่ได้เป็นสิบหมกพุ่นบ่นี่จ้าบ่แม่นหมกน้อยๆเนาะ เฮ็ดบักใหญ่เลย
ไม่คิดแล้ว
ใส่ผักอัน อีตูพร้อมเนาะจ้าใบแมงลัก หมกแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้า
เข็มจะไปเอาตะไคร้ใส่ นี่เลยที่
หมกที่เจ็ดเด้อจ้ะนี่ หมกที่เจ็ด
บ่แม่
อืม หมกที่แปด หมกเจ็ดกับหมกแปดจ้าบัดนี้ คันมกขายกะผู้ใดกะถามหาถือๆเนาะจ้า แม่มกเท่าใดนั่นบ่คู่ฮอดกัน แม่เพิ่นกะเฮ็ดมกใหญ่พร้อม เจ็ดมกแล้ว
คือบอกว่าไม่คัดไม่เหี่ยวนะน้ำหาอยู่บ่ไหว
เจ็ดมก มกที่แปดจ้ะนี่ แปดมกแล้วคุณน่ะ อุ้ย แปดมกแล้วจ้ะนี่
แต่แล้วเพิ่นนั้นไปหาอาบน้ำแล้วบ่
เอาเด้อจะหนูกับท่านเดี๋ยวนี้ไปอาบนั่งไว้เถอะ
แปดมกน่าจะได้เก้ามกจ้ะนี่ นี่ แล้วอยู่นี่ก็สิได้อีกมกหนึ่งเนาะจ้า ได้เก้ามกบ่ฮอดสิบจ้อย
ไงก็สิบ่สิ
แม่ว่าคันสิใส่หลายก็คือกระเทินเนาะจ้ะ ใส่เบิดบ่ เอายังไว้ทำมกอีกเนาะจ้ะ
สิเหลือ โปวดร้านบ่สุก
นี่ นี่จ้า มกอันนี้คือมกที่เก้าเนาะจ้า นี่คือมกที่เก้าของเฮา
ไปซื้อให้เจ้า ไปซื้อให้เจ้ามือว่ากิน
ไว้ก็ค่อยซื้อเองอะเนาะค่อยก็อยากอยู่
มกที่เก้าจ้ะนี่ นี่ มกที่เก้าจ้าโอ้ยน้องลามูแล้วจ้านี่มกสุดท้ายนี่น้องลามู นี่เหลือกระเทินเนาะจ้าแม่ว่าสิใส่เบิดกับกระเทิน ก็เลยได้อีกมกหนึ่งเนาะจ้า มาถาเบิ่งบัตรซุกเนาะจ้า รับชมอยู่กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอีสานมาลืมทินเด้อจ้าช่องน้องใหม่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้า เฮากะมาถาเบิ่งอันบัตรแม่เพิ่นหนึ่งสุกอีกเทื่อนึงเนาะจ้า นี่แม่เพิ่นก็แล้วแล้วจะนำไปหนึ่งเลยจ้า สุกแล้วจ้ามกดูของเฮาพุ่นน่ะ อายตรวจตรวจเลยจ้านี่ สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวสาวอีสานจะเอาออกไปซิมเบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวจ้าเอาจานมาให้แม่เพิ่นนั่นคีบใส่เนาะจ้า คีบไปชิมจ้าพี่น้อง นี่เอามุกเดียวก็พอแล้ว นี่จ้าให้แม่ลองมุกเดียวก็เนาะ นี่จ้า มาบ่งตีแจ้งพี่เนาะ แกะให้พี่น้องเบิ่งก่อนหน้าตาเป็นจั่งใด ชวนกินบ่ ปาด ฮ้อนๆจะเบิ่งอายปาด อายทวนทวนเนาะนี่จ้า นี่เด้อหน้าตาหมก หนูใหญ่จ้า หนูพุก จ้าแม่เพิ่นจะเป็นคนซีมให้เบิ่งเนาะ จะเป็นคนไทย ฝีมือเจ้าของ แซ่บบ่ซีมเบิ่งเอาเด้อจ้าแม่เพิ่นเป็นคนหมกเป็นคนซีม
แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ
เป็นจังไดยาย
แซ่บครับ
โอ้แซ่บคักพะนะ
Wow.
มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน หมกหนูใหญ่จ้า
แล้วถือว่า